จะไปได้ถึงไหน เอ้า ไป จอดซ้าย จอดซ้าย ไม่ได้
อยู่เฉย
หนีทำไมอ่ะ
พี่แค่ตกใจ
ฮะ
มากี่คน
ไม่ได้หรอก
หกคนไหม
พี่ไล่มาแต่มอเตอร์เวย์แล้ว กม. 100 น้อง ถ้าเองไม่มีอะไร เองก็จอดที่ตรวจค้นครับ
แล้วบอกให้คุย
แล้วเขารับแจ้งมา เขาแจ้งมาเองชนด่านหมดเลย
ว่าไม่ได้ชน
เมื่อกี้นี้เองฝ่าด่านออกมา แล้วเองรู้ไหมประชาชนน่ะเขารถเฉี่ยวกันน่ะ บนมอเตอร์เวย์อ่ะ รู้ไหม เขาเดือดร้อนน่ะ ทำไงอ่ะ เพราะเองสามคนทำให้เขาเดือดร้อนหมดเลย รู้ไหมเนี่ย ทั้งตำรวจทั้งประชาชนเลยอ่ะ แล้วหนีทำไมอ่ะหนู ถ้าไม่กลัวหนีทำไมอ่ะ หนีขนาดเนี้ย 100 กิโลอ่ะ ฮะ เดี๋ยวไปด้วยกัน รอก่อน